สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่สิบหกกันยายน เก้าโมงสิบนาทีในประเทศเกาหลี ผมก็เทศนาในวันที่ สิบเจ็ดพรุ่งนี้ และเรา ก็เทศนาก่อน เพื่อพรุ่งนี้ ไม่ติดอะไรเลย ในเช้าวันนี้ที่เราจะเทศนาจากปฐมกาลบทที่สี่สิบข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบสาม มีหัวข้อว่า อืม แก้ความฝัน กษัตริย์พนักงานกษัตริย์ของโยเซฟ <coughs> โยเซฟก็ ไม่ตกลงกัน การเสนอ ของ ภรรยาโพธิพาร์ ทำให้ เขาก็ติดคุก แท้จริงแล้ว ที่ภรรยา โพธิพาร์ ที่เขาพูด การกระทำ ชั่วร้ายของ โยเซฟ ควร ประหารชีวิต แต่ โพธิพาร์ คง ไม่เชื่อ ที่ภรรยาตัวเองพูดนั้น ทั้งหมดปัง เมื่อภรรยาพูดอย่างนี้แล้ว ก็อยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องจัดการให้เรียบร้อย แต่ถ้า มันทำผิดที่ภรรยาตัวเองพูดนั้น ไม่ต้อง มีชีวิต ต้องฆ่าทิ้ง โยเซฟนั้นฐานะเป็น ทาสของ โพธิพาร์ ถ้าโยเซฟ ทำผิด ลักษณะเป็นอย่างนี้ ควรจะประหารชีวิต แต่แท้จริงแล้วเมื่อโยเซฟ ทำงานอยู่ที่ บ้านของโพธิพาร์ ฐานะเป็นทาสแต่ว่า มันดูเหมือนการทำงานของเขานั้นไม่ใช่เป็นทาสเลย พนักงานชั้นสูงพอ เพราะว่า อยู่ในบ้านของเขานั่นแหละ ที่เป็นผู้ที่มีอำนาจที่สุด นอกจากที่ โพธิพาร์และภรรยาแล้วก็โยเซฟมีอำนาจที่สุดแล้ว โพธิพาร์ ดูที่การทำงานและชีวิตของเขายังสัตย์ซื่อไว้ใจได้ เพราะฉะนั้นอาจจะโพธิพาร์คิดว่าการกระทำผิดของโยเซฟ คงไม่ใช่บ้าง แต่ภรรยาตัวเอง นะพูดอย่างนี้แล้ว ก็เชื่อบ้าง ทำให้ เอา โพธิพาร์เอาโยเซฟทิ้งไว้อยู่ในคุกของ พนักงานพนักงานชั้นสูงของกษัตริย์ ก็อยู่ในบ้านของเขาด้วย เพราะว่า โพธิพาร์เห็นชีวิตของ โยเซฟสัตย์ซื่อ พระเจ้า สถิตอยู่กับเขาด้วย คริสเตียนเรานี่ ในการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ ก็เราเป็นคริสเตียนเราเป็นคนของพระเจ้า หนึ่งเห็นว่าการ ชีวิตของเราก็พระเจ้าอยู่ด้วยกันกับเรา ถ้าไม่เห็นลักษณะเป็นอย่างนี้ ผู้นี้ไปสวรรค์ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นน่าจะคริสเตียนเราในทุกคนเหมือนกับที่การดำเนินชีวิตเหมือนกับที่ คนอื่นเห็นว่า คริสเตียนเขา ก็พระเจ้าอยู่ด้วยกันกับเขาเสมอ อย่างนั้นได้ไว้ใจได้สิ ของโพธิพาร์เห็นชีวิตของ โยเซฟก็เป็นอย่างนั้นทำให้ ทิ้งไว้อยู่ที่ คุก ของ เอ่อ ชั้นสูง อยู่ในบ้านของเขา แต่ว่าเมื่อเขาอยู่ที่คุก ก็ทำของเขา เหมือนมันสัตย์ซื่อไว้ใจได้ เพราะฉะนั้นอยู่ในคุกก็เหมือน เหมือนผู้ที่นักโทษชั้นสูง เพราะฉะนั้นเหมือนควบคุมที่เป็นนักโทษอยู่ในคุก อย่างนั้นด้วยเลย แต่เมื่อเราดูที่ สถานการณ์ของโยเซฟแล้ว เราสงสัยนิดนึงว่า โยเซฟเป็นคนของพระเจ้า และถือว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเขา แต่ทำไม มีเจอเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้าย เราสงสัยอย่างนี้ก็ได้ แต่ ทางนี้เนี่ย ทางที่เราคิดว่าเลวร้าย ทางนี้ที่จะ ที่พระเจ้ายกชีวิตของ โยเซฟ เพื่อ เกียรติ พระองค์ รู้อย่างนี้พวกเรานั้นรู้ ทีหลังเลย แต่ปัจจุบันนี้นั้นสงสัยเท่านั้น นั่นหมายความว่าพวกเราเป็นคริสเตียน บางครั้งเราเจอสถานการณ์เลวร้ายเหมือนกับที่ โยเซฟลักษณะเป็นอย่างนี้แต่ เพราะว่า ถ้าน้ำพระทัยของพระเจ้า เหตุการณ์เกิดขึ้นเลวร้ายอย่างนี้ถ้าอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า มีอนาคต เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเข้าใจผิดกับพระเจ้าเลย ถ้านั้นประการที่หนึ่งใหญ่ประการที่หนึ่งใหญ่ พนักงานกษัตริย์สองคน ก็ ติดคุกด้วยกันกับ ที่ โยเซฟ และเมื่อเขามี ความฝัน แต่ เออ อยู่ในคุกด้วยกันนี้ เมื่อ เมื่อโยเซฟอยู่ในคุก ของ ชั้นสูงของ กษัตริย์ คุกที่ชั้นสูงเลย และพอดีพนักงาน ที่รับผิดชอบ น้ำองุ่น และ ขนม คือหมายความว่า คุก คุกที่ ของ กษัตริย์ ก็รู้สึกทำผิด ก็ติดคุกโดยกันกับพนักงานกษัตริย์สองคนอยู่ในนั้น อาจจะทั้งสองคนนี้ มีปัญหา อาจจะจะ ฆ่ากษัตริย์โดย ดื่มน้ำก็ดีอาหารก็ดีเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อมีปัญหาอย่างนี้แล้วก็ติดคุกอย่างนั้น หลายคนเข้าใจว่า พนักงานพวกนี้ ก็เหมือนกับชนิดเดียวกันกับโพธิพาร์ บางคนบอกว่าเงินโพธิพาร์ไม่ใช่เป็นผู้ชายและผู้หญิง ข้างนอกนั้นผู้ชายแต่ว่าทำหน้าที่ผู้ชายไม่ได้ ปกติแล้ว ทำงานกับทำงานใกล้ชิดกับกษัตริย์ก็รู้สึกเป็นอย่างนั้นแล้วสมัยก่อน แต่โพธิพาร์ก็ดี พนักงานสองคนก็ดีอาจจะชนิดเดียวกัน เป็นอย่างนั้นเลย <coughs> และ คุกที่เมื่อกี้นี้พูดไปแล้วว่า คุกที่ โยเซฟก็ดีพนักงานกษัตริย์สองคนก็ดี <coughs> ติดคุกนั้นก็คุกอยู่ใน ก็คุก อยู่ในบ้านของ โพธิพาล ก็เป็นชั้นสูง ผู้ชนคนชั้นสูงทำงานที่ชั้นสูงเท่านั้น ถ้ารู้สึกบอกว่ามันทำผิดก็ติดอยู่ที่นั่น โยเซฟนั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่เป็นชั้นสูงแต่ รู้สึก อำนวยความสะดวกหรือได้กันเนี่ยได้มีการรับสนับสนุนจากที่เป็นโพธิพาลแล้วก็โยเซฟก็ติดคุกที่นั่นด้วยกัน อืม <coughs> แต่พอดีเมื่อโยเซฟอยู่ที่นั่นแล้ว เขารู้สึกทำงานเก่งอยู่ <coughs> ถ้าไม่โดยธรรมชาติโยเซฟก็ทำงานชั้นสูงผู้ที่ควบคุม คน ติดคุกอยู่ที่นั่นนักโทษอยู่ที่นั่นทั้งหมดเลยเหมือนกันเลย พระเจ้าอยู่ด้วยกันนี่เนี่ยรู้สึกมีความสามารถถึงระดับนั้น โอเค แต่พนักงานกษัตริย์สองคน ก็รู้สึกมีความฝัน ปกติแล้วพวกเรามีฝันแล้ว ไม่รู้เรื่อง เป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่เป็นอย่างนี้ นี่เป็นเรื่องธรรมดา แต่แท้จริงแล้วตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันนี้ในอนาคตในอนาคตบางครั้งนี่ความฝันนี้รู้สึกชี้ทาง นี่เป็นอย่างนั้น เมื่อผมเป็นนะ ทำงานมิชชันนารีในประเทศไทยไม่นาน ก็มันผมก็รู้สึกมันมันมีฝันแต่ว่าฝันกับที่เป็น ความจริงในการดำเนินชีวิตเหมือนกันเลยนี่ ทำให้บางครั้ง บางครั้ง แปลกใจและคิดว่าเออ โยเซฟรู้สึกมัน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  เรื่องความฝันนั่นแหละแกงเรื่องนี้แต่ผมก็เกือบอย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> คิดอย่างนี้เท่านั้น เพราะว่าเราเคย นี่อยู่ในฝันแล้วก็ลุกขึ้นก็รู้สึกเห็นเหมือนกับเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนกับอยู่ในฝันนั้น แปลเลย <laughs> ทำให้ ทำให้ก็เป็นอย่างนั้น รู้ว่าตั้งแต่สมัยโบราณพระเจ้าสำแดงตัวให้กับมนุษย์เรานี้ ก็ ความผันของพวกเรานี่ แต่พอดีพนักงานกษัตริย์สองคนนี่แหละรู้สึกมีความฝันแล้ว และรู้สึกเขาไม่รู้เรื่อง แต่พอดีพอดีโยเซฟ ก็พระเจ้าช่วยแล้ว ฝันอะไร ทั้งสองคนนี้ ก็เล่าเรื่องฝันของเขา โยเซฟฟังดู ฟังดูแล้วอ๋อเรื่องนี้เนี่ย ลักษณะเป็นอย่างนี้ ชีวิตของคนนี้เป็นอย่างนั้นชีวิตของคนนี้เป็นอย่างนั้นก็แก้ได้แล้ว ประการที่สองใหญ่ประการที่สองใหญ่ เมื่อโยเซฟมีความสามารถ แก้ความฝันของพนักงานทั้งสองคนแล้ว ข้อที่เก้าถึงสิบเก้า ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เมื่อโยเซฟคนของพระเจ้า ของพระเจ้า มีสติปัญญาเป็นนิมิตให้กับโยเซฟ ทำให้ มนุษย์เรานี่แก้อะไรก็ไม่ได้แต่โยเซฟก็แก้ฝันได้ด้วยโดย พระเจ้าช่วยเขา เมื่อโยเซฟ แก้ความฝัน แต่รู้ ฝันแล้วมันเป็นไปแล้วเหมือนที่โยเซฟแก้ฝันให้กับเขานั้น สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง แก้ฝันแก้ แก้ความฝันของ โยเซฟข้อที่เก้าถึงสิบเก้า เมื่อโยเซฟ ฟัง ความฝันของพนักงาน สองคน คนหนึ่งนั้นรับผิดชอบ ดื่มน้ำดื่มเหล้าเป็นอย่างนี้อีกคนหนึ่งนั้นเตรียม ขนมปัง แต่ เมื่อเขา เมื่อโยเซฟ แก้ ความฝันแล้ว ก็เป็นความจริงแล้ว สองจุดหนึ่ง เมื่อโยเซฟ ฟัง ฟังความฝันความฝันของ พนักงาน ทำให้ โยเซฟก็แก้แล้ว บอกแล้ว คนหนึ่งนั้นก็รู้สึกมันไม่มีทำผิด อีกคนหนึ่งนั้นทำผิดและ ประหารชีวิต พอดีผู้ที่พนักงาน รับผิดชอบ น้ำองุ่นน้ำองุ่น ของกษัตริย์ นั่นเกี่ยวข้องกับ ต้น องุ่นต้นต้นองุ่น และ องุ่นนั้นก็มันมากแล้วเตรียม น้ำองุ่นและ เตรียมน้ำองุ่นและ ปรนนิบัติให้กับกษัตริย์ ฝันก็เป็นอย่างนั้น แต่ กิ่ง องุ่นนี่ สามเลยสาม สามหมายความว่าที่โยเซฟบอกว่าภายในสามวัน สามวันก็ ท่านก็ คืน ตำแหน่งเหมือนเดิม แต่ เมื่อสามวันหลังจากสามวันเขารู้สึก มันมันมันไม่มีทำผิด เนี่ยคืนตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว นะ ช่วงนั้นแท้จริงแล้วโยเซฟ ก็บอกแก่เขาว่า ถ้าคุณไปที่นั่นแล้ว เพราะผมก็ไม่ทำผิดอยู่ที่นั่น ช่วยกู้ชีวิตของผมบอกจังเลยแล้ว แต่ปกติแล้วมนุษย์เรานี่ขี้ลืม ขี้ลืม เมื่อเขามีปัญหานั้นได้ไม่ลืมแต่ว่ารู้สึกสบายแล้วลืมคนอื่น มันขี้ลืม อ่าขี้ลืม แต่ว่าเมื่อ เขาก็พนักงานคนนี้ก็ลืมเหมือนกันแล้ว ที่สองนั่นแหละผู้ที่เตรียม ขนมปัง ขนมปัง มันฝันของเขานี่เป็นยังไง เขามี ขนมปังสามเนี่ย สามอะไร กระเป๋าสาม นี่อย่างนั้นเลย แต่ว่า นกมากินไปเลย <laughs> โยเซฟบอกว่านี่แน่ คุณนั้นได้สามวันแล้ว ไม่รอด ประหารชีวิต เมื่อตามที่โยเซฟแก้ฝัน แน่นอนเป็นไปอย่างนั้นแล้ว สองจุดสอง เมื่อ พวกของเขา ตามที่ โยเซฟแก้ความฝันเรียบร้อยแล้ว เมื่อ หลังจาก ทำอย่างนี้สามวันหลังจากสามวันนั่นแหละเป็นวันเกิดของกษัตริย์ วันเกิดส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าวันเกิดของกษัตริย์ ก็ ต้องเป็น กันอยู่ นี่ทำให้คนหนึ่งนั้นแหละเนี่ยคืนตำแหน่ง อีกคนหนึ่งนั้น ประหารชีวิต เมื่อโยเซฟ บอกแก่ ผู้ที่รับ ก็ ขอให้ผู้ที่รับผิดชอบ นะนำองุ่น ช่วยชีวิตของโยเซฟนะฝากให้กับเขาแล้วใช่ไหม แต่เป็นอย่างไร เหมือนชีวิตของเขาสบายสบายแล้วลืมของไม่เหตุการณ์อะไรแล้วไม่มีโอกาสเป็นอย่างนั้นด้วย ปกติแล้วมนุษย์เรานี่แหละ ได้รับการพระคุณจากคนอื่นก็ลืมส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น เพราะเราเป็นคนบาป เมื่อแท้จริงแล้วโยเซฟก็มัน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 ขอให้เขาฝากให้กับเขายังมันขอมีความเมตตากรุณาให้ช่วยกู้ชีวิตของผมเป็นอย่างนั้นแล้ว แต่รู้สึกทำไม่ได้แต่ พอดีเมื่อกษัตริย์ฟาโรห์ มีความฝัน รู้สึกมีปัญหา และผู้ที่แก้ความฝันก็ไม่มี นี่ พนักงาน ของกษัตริย์ก็คิดเลยว่าอ่า อยู่ในคุกที่มีโยเซฟ เขาเก่งมาก เพราะว่า อ่าแก้ความฝันของผมนี่ มันตรงเลย เเพราะฉะนั้น พนักงานน้ำองุ่นเสนอโยเซฟให้กับกษัตริย์ เพราะเราเรื่องทั้งหมดแล้วกษัตริย์ก็สนใจ เรียกตัวสำหรับโยเซฟ แน่นอนครับ โยเซฟก็เตรียมตัว ไม่ใช่เป็นนักโทษเป็นคนธรรมดา มา ช่วยได้อย่างนั้น แต่แท้จริงแล้วนักแสดงเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เป็นเป็นเป็นพนักงานน้ำองุ่นเลยนี่เป็นฝีมือของพระเจ้า พวกเรา มันอยู่รอบๆของเรานี่มันมีคนที่จะช่วยเราอย่างนี้ก็ดีแต่ว่าแท้จริงนั้นแหละพระเจ้าไม่ช่วยแล้วไม่มีทางเพราะฉะนั้นพวกเราติดสนิทกับพระเจ้าเลย เราติดกับมนุษย์ติดกับพระเจ้าอย่างนี้ไม่ได้ติดกับพระเจ้าอย่างเดียวแล้วพระเจ้าทรงใช้คนอื่นมาช่วยเราตามน้ำพระทัยของพระเจ้าโยเซฟก็เป็น เรารู้ว่าโยเซฟ ว่าทำผิด ทำผิดต่อภรรยา โปติฟาร์ทำให้ติดคุก ติดคุก ที่ชั้นสูงในบ้านของโปติฟาร์ แต่อย่างไรก็ตามเขาอยู่ในคุกแล้ว รู้สึกมีความสัมพันธ์กับมันคุก พนักที่เป็นอะไรนี่ รับโทษอยู่ในนั้น และทำให้มีโอกาส เข้าเฝ้า ฟาโรห์ และ ทำงาน ที่พระเจ้าช่วยแล้วให้ช่วยกษัตริย์ฟาโรห์อย่างดี หมายความว่ามนุษย์เรานี่แน่ สร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้า อย่างแน่น แน่นอน แต่ว่าพวกเราต้องมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อน อยู่รอบๆของเรานี่สำคัญด้วย ทั้งสองเรียบร้อยแล้ว ก็รู้สึกมีโอกาสที่พระเจ้าช่วยเรามาก เพราะฉะนั้นอย่างไรพระคัมภีร์บอกว่าอย่างไรล่ะ พระคัมภีร์ถ้าพูดคำเดียว ก็รักพระเจ้ารักเพื่อนบ้าน รักพระเจ้ารักเพื่อนบ้าน พวกเรานี่แหละความเชื่อดีต่อพระเจ้าเท่านั้นไม่ได้ ต้อง หวังใจจากที่เพื่อนบ้านด้วยถึงจะมันที่เป็นการดำเนินชีวิตของเราหรือและพระเจ้าช่วยชีวิตของเราได้ด้วย ขอบคุณครับ ขอรวมใจกันอธิษฐาน โยเซฟก็รู้สึกไม่ทำผิด แต่ อ้างบอกว่าทำผิดทำให้ติดคุก แต่ไปที่ไหนก็ตามโยเซฟก็เอาใจใส่ สร้าง ความสัมพันธ์กับมนุษย์และ ติดสนิทกับพระเจ้าทำให้พระเจ้าช่วยพระเจ้าใช้ชีวิตของโยเซฟเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์แล้ว